นักแสดงและพิธีกรแพท ณปภาต้องรีบเข้าแจ้งความลงบันทึกประจำวัน เพื่อเอาผิดกับเพจ Facebook หนึ่งที่ขายสินค้านำภาพของแพทและลูกชายไปใช้โดยไม่ได้รับอนุญาต เจ้าตัวชี้แจงว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเพจนี้ พร้อมกันนี้เธอยังเล่าให้ฟังถึงภัยไซเบอร์ที่มักโดนเกรียนคีย์บอร์ดเข้ามาคุกคาม และคอมเมนต์ไปในทางเสื่อมเสียทำให้มีการฟ้องร้องกันเกิดขึ้นค่ะ
อยู่ดีๆมันก็มีร้านหนึ่งโพสต์ Facebook และเอารูปเรารูปลูกเราไปใช้แต่ราคาถูกกว่าของเราครึ่งหนึ่ง เป็นเพจปลอมที่ตั้งใจมาเพื่อหลอกลูกค้าเลย พอเราทักไปเราแจ้งความหรืออะไรเงี้ย นางปิดเพจหนี ถ้าก่อนจะซื้ออะถ้าสมมติว่าเขามีแปะรูปเราอะ ถามก็ได้เรามีเบอร์ผู้จัดการเรามีเบอร์ที่ติดต่อเราได้ว่าขอโทษนะคะพี่แพทรู้จักเพจนี้ไหมเคยซื้อกับเพจนี้หรือเปล่าหรือบางข่าวที่แบบคอมเมนต์ ในสิ่งที่มันแบบไม่ใช่เลยอะ อย่างเช่นแบบ คอมเมนต์เรื่องแบบคุกคามทางเพศ หรือคอมเมนต์เกี่ยวกับสิ่งที่เราฟังแล้วเรารับไม่ได้อย่างเงี้ยออกมาพยายามจะทำเป็นแฉ สุดท้ายก็คือหงายการ์ดขอโทษ รู้เท่าไม่ถึงการฟ้องแล้วค่ะเนี่ยพอฟ้องตามเนี่ยจะเป็นอย่างเงี้ยผลที่เขาต้องได้รับ คือจริงๆอ่ะแพทจะมองผ่านก็ได้แต่ว่าเดี๋ยวนี้เห็นไหมว่าเหล่าดาราเนี่ย จะหันมาฟ้องเยอะขึ้นจากสมัยก่อนไม่มีเพราะโซเชียลอ่ะมันเร็วมาก แล้วเราอยากทำให้คนรู้ว่า ก่อนที่จะแชร์อะไรหรือแฉอะไรออกไปอ่ะ ต้องเช็คก่อนรวมถึงคำพูดที่ใช้ในโซเชียลมันจะอยู่อย่างนั้น เวลาทำไปแล้วอ่ะคุณควรจะได้รับผลของมัน ไม่ใช่แค่ว่าอุ๊ยไม่เป็นไรเขาไม่ฟ้องหรอก ก็พิมพ์ไปข้อมูลจริงข้อมูลเท็จไม่สนเอาสนุกเข้าว่า มันต้องได้รับผลค่ะไม่งั้นคนเขาก็จะไม่หยุด ถูกไหมคนเขาก็จะพิมพ์ไปเรื่อยๆสุดท้ายพอขึ้นลงขึ้นศาลก็เหมือนเดิม หงายการ์ดรู้เท่าไม่ถึงการขอโทษจริงๆแล้วเป็นแฟนคลับนะคะ มีอันนึงที่เจอเลยคือเป็นแฟนคลับของคุณแพทนะ แล้วทนายถามว่าแล้วด่าเขาทำไม อ๋อเห็นคนอื่นเขาด่ามาเลยตามน้ำไปอันนี้ก็ยิ่งแล้วใหญ่เลยจริงไม่ได้มันมันเลยต้องมีกระบวนการทางกฎหมายคอยรองรับเรื่องนี้ แต่ทำเพื่อให้รู้และเป็นกรณีตัวอย่างว่า ก่อนที่จะทำอะไรอ่ะคิดเช็คให้ชัวร์คิดให้ดีก่อน
คุกมีจริงนะคะ
พี่แย่มากอ่ะ
คุณกำลังทำบาปหนัก
อันนี้จะสามารถฟ้องได้
มันปลอมกันแน่
ชัวร์
ก่อน
แฉ